สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ใน adustytrip ค่ะ และครั้งแรกนะคะที่เรามาเล่นเกมนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะคะ เพราะความใส่ซื่อของเรานั่นเองนะ ก็เลยโดนพวกแวมไพร์จัดการไปค่ะ แล้วก็ยังโดนเพื่อนทิ้งระหว่างทางอีกด้วยนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเราจะไปกับรถ ATV ค่ะ เป็นไงสุดเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันก็ดูแอบแปลกๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากลางทะเลทรายเนี่ยมันค่อนข้างร้อนมากๆเลยนะ แล้วก็แอบมีพายุที่แบบน่ากลัวน่ากลัวด้วยนะคะ เราก็เลยไม่แน่ใจว่าจะรอดไปได้ไกลแค่ไหนนะทุกคนมาลองกันเลยดีกว่านะ ไปกันเลย เดี๋ยวซื้อก่อนเลยนะคะ ทั้งหมด 799 Robux เดือนนี้นี่มีคนสนับสนุนมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้เติมน้ำมันแล้วก็ของกินนะ โอเค ไปกันเลยค่ะทุกคน กำลังออกเดินทางนะคะกับ ATV คันใหม่ ต้องบอกว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะคะ ออกไปดูรถเราซะหน่อยสิ โอ้มาแล้วค่ะทุกคน ATV จอดอยู่ตรงนี้เลย โอ้เราต้องทำยังไงบ้างเนี่ยอ้อ ATV ก็ต้องใส่ล้อนะคะทุกคน แล้วก็นี่ไงถังน้ำมันนะคะ ถังใส่ได้ทั้งหมด 30 ลิตร ดูสภาพแล้วเนี่ย มันก็น่าจะดูดีนะอะใส่ล้อก่อนแล้วกันนะคะ ใส่ไม่ได้สักทีทุกคนล่ะได้แล้วนี่อะไรอยู่ 2-3 ชิ้นนะ มันใช่ปะเนี่ย <laughs> ทำไมล้อมันเป็นแบบนั้นนะทุกคน ทำไมล้อมันเบี้ยวล่ะ ล้อหลังก่อนแล้วกันนะคะ นี่โอ้ยดูดีดูดี อะไรมันเหมือนน้อยกว่าคันใหญ่นะคะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ทำไมล้อหน้ามันเป็นแบบนี้ หรือว่าเป็นปกติหรือเปล่า มา ต่อไปเป็นอะไร อันนี้อ๋ออันนี้จะเป็นหม้อน้ำนะคะ หม้อน้ำใส่ตรงไหนล่ะเนี่ย ATV นี่เขาใส่หม้อน้ำกันตรงไหนอะอันนี้มันไปอยู่ตรงไหนครับ ด้านข้างเหรอ อ๋อ ตรงนี้ค่ะ โอเค เรียบร้อยอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีอุปกรณ์อีกอันนึงนะคะ น่าจะเป็นเครื่องยนต์นะอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องค่ะ ตรงไหนน่าจะใกล้ๆกันแหละ เข้าไปด้านใน เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคเลย แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมันกันนะ อันนี้คืออะไรอะ อุ้ย ล้อหลุด น้องดูแบบเหมือนจะไปไหนไม่ได้อะทุกคนดูล้อดิ <laughs> มันแบบคนละเรื่องเลยนะคะ คนละทิศคนละทาง อย่างนี้หน่อย ใช่หรอ ทำไมรถเราหน้าตาแบบเนี้ย เฮ้ยมันแปลกมากทุกคน รถเราทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะ เอาล่ะเติมน้ำมันดีกว่านะ โอเค นี่ถังน้ำมันนะคะ เติมเลยค่ะ ลืมดูเหมือนกันนะว่าในถังนี้มีน้ำมันเท่าไหร่นะ โห ทำไมตอนนี้หิวเร็วจังอะ ความหิวลดลงครึ่งนึงแล้วนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเนี่ย โอเคมี9ลิตรโอเคนะก็น่าจะใช้ได้ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราขอไปสำรวจของในบ้านนิดนึงนะมีอะไรพอที่เราจะเอาไปได้บ้างนะคะ โอเคนี่ขนมปังนะจริงๆขอ กินเลยแล้วกันนะเพราะว่าหิวมาก โอเค เรากินขนมปังไปก่อนแล้ว1อันนะคะสกอตไบรท์ไม่น่าต้องใช้เนาะ เข้ามาด้านนี้ค่ะโอ้นี่ไงมีแอปเปิลนะคะแล้วก็กล้วย กินเลยดีกว่า น้ำมันอีกถังหนึ่งนะน้ำมันมันชอบดิ้นจังเลยเนี่ยดิ้นทุกรอบ เอาไปเติมก่อนนะคะโอเคเรียบร้อย น่าจะได้อีก9ลิตรนะ ก็เป็นประมาณ18ครึ่งถังพอดีนะคะรถเล็กเนี่ยเราเดินทางคนเดียวสะดวกสบายมากๆแล้วก็ยังมีนี่เลยค่ะทุกคนยังไงซะเราก็ต้องมีอาวุธนะคะจะช่วยเราในอนาคตได้นะต้อง AK เลยค่ะนี่มันคือของของเราโอ้โหสุดยอด ทุกคนคะ มันอย่างเจ๋งอะ่ะ โอเคค่ะทุกคนเรารู้สึกว่าเราน่าจะพร้อมแล้วนะนี่นะคะทุกคนน้ำในถังมีเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็น้ำมัน โอยนะคะที่อยู่ในน้ำมันเครื่องก็มีเต็มที่แล้วนะคะ โอเคทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ เราพร้อมที่จะออกเดินทางจากบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะ พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางนะคะไปกันเลยสตาร์ทก่อน โอ้เสียงดีเสียงดีเสียงดี ไปทางไหนล่ะทีนี้ เรากำลังเดินทางไปนะคะรถเราค่อนข้างพร้อมเลยค่ะสุดยอดมากๆว้าวโอเคได้ออกมาสักทีนะคะโอ้ขับเร็วเหมือนกันนะโอ้ ATV เป็นอะไรที่แบบรวดเร็วเหมือนกันค่ะจะมีแค่อาหารนะคะที่เรายังไม่มีอ่ะทุกคนมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ด้านหน้านะคะไม่รู้ว่าเขามีอาหารหรือเปล่านะคะเหมือนในบ้านหลังนั้นจะมีเจ้าของบ้านที่แบบไม่ค่อยต้อนรับเราอยู่เท่าไหร่นะเผื่อมีอาหารอ่ะเราอาจจะต้องเสี่ยงหน่อยกับภารกิจนี้ เรามีปืนนี่นะเออใช่เอาละค่ะก่อนที่เราจะเหนื่อยไปมากกว่านี้นะคะทุกคนเราขอดับเครื่องก่อนนะ เอาไงดีคะทุกคนเดี๋ยวเราอ้อมไป ด้านหลังดีกว่านะคะ เราไม่แน่ใจว่าบ้านหลังนี้จะมีอาหารอยู่หรือเปล่า นี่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 เป็นไงอะเอ้าโดนจัดการเรียบร้อยแล้วเรายิงไปตั้งเยอะเนี่ยเสียดายเข้าไปข้างในดูนะคะ เราจัดการเขาแล้วแหละขนมปังโห ช่วยชีวิต หุยมีไดนาไมต์ด้วย โอ้บ้านหลังนี้เจ๋งแฮะไม่รู้ว่าอันนี้จะใช้เป็นประโยชน์ได้ไหมนะคะบอมค่ะเดี๋ยวเราเอาไปด้วยแล้วกันเนาะ โหแล้วก็นี่อะไรไม้ตียุง เผื่อมีประโยชน์เอาไปด้วย มีอาหารอยู่แค่ชิ้นเดียวเองอะไม่คุ้มนะเนี่ย โอ้ได้ไงกล้วยโอ้โห ช่วยชีวิตสุดมีเสียงแปลกๆอยู่ด้านหลังอ่ะ หุยโห สุดยอด เราได้ปืนมาค่ะได้ปืนมาทุกคนโชคดีมากอ่ะ มีอีก30นัดนะคะอุ๊ยเริ่มจะมืดแล้วอ่ะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ ขอขึ้นไปใหม่แล้วกันนะ โอ้ยเฮ้ยฝนตกพายุมานะคะทุกคนแต่ตอนนี้รถสตาร์ทไม่ติดอ่ะไม่รู้ทำไมต้องออกจากรถแล้วค่ะไปหลบกันดีกว่า โอ้ย หวังว่ารถเราจะปลอดภัยนะคะ ทุกคนคอยดูรถของเราไว้นะคะ มันจะโดนอะไรหรือเปล่าโอเคเราเข้ามาหลบในบ้านก่อน โอ้ รถเราจะปลอดภัยไหมเนี่ยภาวนา <laughs> โอ้ย ผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกอย่างอยู่ครบปกติดีนะคะแต่ว่าเหมือนเมื่อกี้เนี่ยตัวเครื่องมันจะขยับไปนิดนึงนะคะก็เลยใส่ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะสตาร์ทติดได้นะเอาล่ะลองดูอีกทีนะ โอ้สุดยอด โหทางสว่างไปกันเลยค่ะเอาล่ะทุกคนเราจะไม่แวะแล้วนะรู้สึกว่าความหิวของเรานะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะเอาล่ะค่ะทุกคนดูเหมือนว่าเราจะหิวมากเลยนะเราต้องกินก่อนอ่ะสั่งอาหารมาเป็น Delivery นะคะมาส่งถึงที่นี่เสียงเครื่องบินนะคะกำลังมาจากทางไหนล่ะเนี่ยโอ้มาแล้วโอ้ลงมาแล้วค่ะเฮ้ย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 รถ อาหาร อาหารช่วยชีวิตนะคะทุกคน นี่ช็อกโกแลตบาร์นี่ก็ของดีอันนี้อะไรอ๋ออันนี้ขนมปัง โอเค อันนี้คือพริกนะคะโหที่เหลือก็คือต้องเก็บเนาะได้ขนมปังโอเค แล้วก็ช็อกโกแลตบาร์นะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคนเรากำลังออกเดินทางกันต่อนะคะอาหารก็พร้อมแล้วนะคะความหิวก็โอเคแล้วก็น้ำมันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะอุ๊ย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  โอ้เราเจอคนไร้บ้านโอ้มีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เติมได้จริงเหรอน่าสนใจอ่ะจอดดีไหมนะ น้ำมันของเราตอนนี้ก็เหลือครึ่งนึงอยู่นะมี2คนอ่ะถ้าซุ่มยิงตรงนี้เราจะรอดไปได้ไหมเอ่ยก็อาจจะ ตรงนี้ ทุกคนว่าโดนปะ เฮ้ยโดนน่ะโดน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  โอเคทุกคนเราว่าเขาน่าจะโดนจัดการไปแล้วนะทั้งสองคนนะคิดว่าน่าจะไม่มีใครแอบอยู่เฮ้ย หายไปจริงด้วยโดนจัดการทั้งคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าที่นี่มีอะไรนะมีน้ำมันไหมเนี่ย ไม่รู้แต่ว่าไดนาไมต์เยอะมาก เสียงลมแรงแรง เติมน้ำมันก่อนนะคะ เอ้านี่คือถังอะไรกันแน่เนี่ย นี่มันถังน้ำนะคะ เฮ้ย พายุ โอเคทุกคนพอแล้ว เราจบแล้ว รถพัง เติมน้ำเข้าไปในรถนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ รถจะพังไปเลยนะคะ ก็มีวิธีแก้อยู่นะ แต่ว่าแก้ยากค่ะ งั้นเริ่มใหม่กันเลยนะคะ แก้ยากค่ะ งั้นเริ่มใหม่กันเลยนะคะ มีไดนาไมต์เยอะนะ เราต้องลองไดนาไมต์ก่อนไหมว่าไดนาไมต์มันทำอะไรได้บ้าง เอาเครื่องไม่ไป <laughs> บอมไดนาไมต์ตัวเอง เช้าวันใหม่สดใสยิ่งกว่านะ รถของเราเป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ย เป็นไงล่ะคะ เติมน้ำเข้าไปในถังน้ำมัน พังเลย แต่ว่ารอบนี้ดี รอบนี้ดี โอ้ รู้สึกเหมือนล้อเขาจะดูดีขึ้นมาบ้างแล้วนะ หันด้านข้างแล้วค่ะ อย่างนี้หน่อย <laughs> เป็นรถปกติแบบคนอื่นเขาสักทีนะคะ เติมน้ำมันนะคะทุกคน ต้องเป็นแก๊สนะคะ ไม่งั้นพังอีกแน่นอน เดี๋ยวไปเอาของในบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยนะคะ เติมน้ำมันนะคะทุกคน โอ้ได้เยอะมาก ได้เยอะมาก มีน้ำมันอยู่ในถังเยอะมากค่ะ โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็มี9เหมือนกัน 9 ลิตรนะคะ ตอนนี้มีน้ำมันอยู่ที่ 18 ลิตรนะ เราว่าน่าจะเพียงพอแล้ว ขาดไม่ได้เลยสิ่งนี้นะ พอข้างนอกมันน่ากลัวสุดๆ มีอยู่ทั้งหมด 120 นัดนะ สตาร์ทนะทุกคน โว้เสียงดีมาก เสียงดีมาก โอเค เราจะยิงยาวเลยนะคะ ถ้าเรายังไม่หิวนะ เพราะว่าเราไม่ได้พกอาหารมาด้วยนะรอบนี้นะคะ จะไม่แวะเลย <laughs> เรามีกระสุนหลายนัดอยู่นะคะ ทุกคนน่าจะแบบพอไหวอยู่นะคะ อย่าได้เจอกับสถานการณ์น่ากลัวน่ากลัวอะไรเลยนะ ยังไม่แวะข้างทางนะทุกคน อากาศร้อนนิดนึงนะคะ โอเค ทุกอย่างโอเคดีอยู่นะ โอเค โอเค อ๋อ เพราะอากาศร้อน เหงื่อก็เลยออกเยอะค่ะ อันนี้อากาศดีขึ้นมาหน่อยแล้ว ความหิวมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าอากาศร้อนๆค่ะทุกคน โอ้ย เจอปั๊ม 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 โอ้โห แต่ดูเหมือนน่ากลัวน่ากลัวไม่แวะดีกว่า ไม่แวะดีกว่า แวะปั๊มหน้าแล้วกันนะคะ ยังไม่หิวเท่าไหร่ อากาศดี อากาศดี เป็นอากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ ข้างทางนี้ไม่ได้มีความสุนทรีอะไรเลยนะคะ มีแต่ความแห้งแล้ง เราชอบ ATV มาก มันดูขับคล่องมากเลยนะคะ ไม่เจอสภาพอากาศแย่ๆเลยค่ะ ขับรถในทะเลทรายนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ถ้าไม่นับไอ้พวกข้างทางนะทุกคน ประมาณ 4,000 เมตรเรียบร้อย โอ้โห วันนี้เรามาไกลแฮะ ความหิวของเราเริ่มมาแล้วค่ะอุ้ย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 อะไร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  ทุกคน 5,000 เมตร มีอะไรอยู่ด้านหน้าของเราก็ไม่รู้นะคะ เหมือนจะเป็นสะพานเหรอ โอ้สะพานจริงด้วย สะพานข้ามปิด โอ้แล้วเราจะต้องขับไปยังไงอะ เหมือนจะเป็นสะพานที่ชำรุดอยู่นะคะ ขับดีๆนะคะทุกคนมันอันตรายมากอะโหสะพานนี้มันแบบ น่ากลัวแฮะ โอ้ เฮ้ยทุกคน ไปได้เหรอ ข้ามแค่ไม้แค่นี้นะ โอ้ได้เฉยโอ้สุดยอด มา ชึบ ระวังล้อติดตรงนี้นะเออ โอเคถอยหลังได้ <laughs> ข้ามมาแค่นี้เองนะโหตกใจนึกว่าจะต้องแบบกระโดดข้ามไปนู่นเลยนะ ป่ะเราจะข้ามสะพานนี้ไปได้หรือเปล่าโอ้ <laughs> เจอกับสะพานมรณะตกลงสะพานนะคะว้า 5,196 เมตรว้าในที่สุดนะคะเราก็เดินทางจบกันด้วยการตกสะพานนะคะทุกคนไว้ข้างหน้าเนี่ยเราจะผ่านสะพานให้ทุกคนดูให้ได้นะคะเอาล่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ